หลายคนอาจจะเคยมีอาการนะครับ อยู่ๆมันก็เป็นผื่นบวมแดงแล้วก็คัน ครับ เป็นปื้นๆ ซึ่งส่วนใหญ่เรารู้จักกันก็คือในรูปของลมพิษ ซึ่งลมพิษเนี่ย โดยปกติแล้วเนี่ยจากสถิตินะครับ เราพบว่ามี คนประมาณ1ใน5เนี่ยในชีวิตหนึ่งจะเป็นครั้ง จะต้องเคยเป็นอย่างน้อย1ครั้ง เป็นอาการที่เราเจอได้ในคนปกติทั่วๆไปนะครับ สาเหตุส่วนใหญ่เกิดจากการแพ้ วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องราวของลมพิษให้พวกเราฟังนะครับ ลมพิษเนี่ยเป็นอาการที่มัน1น่ารำคาญ 2บางคนอาจจะตกใจ เพราะมันจะรู้สึกคันแล้วก็บวมแดงทั้งตัวเลยนะครับ ในคนที่มีอาการรุนแรงมากๆ บางคนอาจจะมีอาการแน่นหน้าอกหายใจไม่ออก พวกนั้นนะถ้ามีอาการแน่นหน้าอกหายใจไม่ออกเนี่ยแสดงว่าอาการคุณรุนแรงมากครับ ต้องรีบไปโรงพยาบาล หรือไปพบแพทย์โดยด่วนนะครับ ทีเนี้ยลมพิษเนี่ย โดยปกติแล้วมักจะหายเองนะครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเวลาผ่านไปประมาณสัก2ชั่วโมง3ชั่วโมงมันก็จะค่อยๆยุบไปเองนะครับ แต่ทีเนี้ยเราจะจำแนกลมพิษออกเป็น2กลุ่ม ก็คือกลุ่มที่เป็นแบบเฉียบพลันกับกลุ่มที่เป็นแบบเรื้อรัง หลายๆคนเนี่ยอาจจะมีอาการเป็นลมพิษเป็นหายๆเรื้อรัง ทีนี้เรื้อรังเราจะดูได้อย่างยังไง เรื้อรังก็คือเป็นหายๆเนี่ยมากกว่า6สัปดาห์ คือถ้าเมื่อไหร่ที่มีอาการเกิน6สัปดาห์ขึ้นไปไม่หายสักทีเนี่ยเดี๋ยวเป็นเดี๋ยวหายเดี๋ยวเป็นเดี๋ยวหายเนี่ยแสดงว่าเราจัดอยู่ในกลุ่มอาการโรคลมพิษเรื้อรังครับ ซึ่งส่วนใหญ่มักจะต้องไปให้แพทย์ตรวจหาสาเหตุอื่นๆนะครับ ในลมพิษเองเนี่ย สาเหตุหลักๆของเขามีอะไรบ้างนะครับ สาเหตุหลักๆเลยของลมพิษก็คืออาการแพ้นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเราพบว่า กลุ่มอาการแพ้เนี่ยเป็นสาเหตุ หลักๆเลยของลมพิษทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นแพ้ยา ในบางคนอาจจะแพ้ยาบางชนิดเนี่ย หลายคนนะครับ เคยทานยาชนิดนี้ไม่แพ้ วันหนึ่งแพ้ขึ้นมาก็ได้ ซึ่งบางทีบอกไม่ได้เลยว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้น เกิดจากร่างกายเราเขามีปฏิกิริยาต่อยาตัวนั้นขึ้นมาวันดีคืนดี แต่ถ้าแพ้แล้ว1ครั้งเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะแพ้ไปตลอดชีวิตเลยครับเนาะ อันที่2ก็คืออาหาร หลายๆคนทานอาหารโดยเฉพาะยิ่งจะพวกอาหารทะเลบางอย่าง บางคนแพ้กุ้งอย่างเงี้ยครับ บางคนแพ้ปูอย่างเงี้ย ทานแล้วก็จะเป็นผื่นทั้งตัวเลยนะครับ บางคนก็แพ้แมลง เช่นบางคนเนี่ยโดนแมลงสัตว์กัดต่อยปุ๊บจะเป็นแดงทั้งตัวเลยนะ ขณะที่อีกหลายๆคนเนี่ยเขาก็โดนกัดแต่มันจะไม่เป็นอาการลมพิษ หรือบางคนอาจจะกินแมลงไม่ได้เลย กินปุ๊บก็จะมีอาการแพ้เลย เป็นผื่นลมพิษทั้งตัวเลยนะครับ หรือจากสภาพแวดล้อม สภาพแวดล้อมนี่เราก็เจอได้บ่อยครับ เช่นอาจจะเป็นพวกฝุ่นควันที่มีอยู่ในอากาศ เช่นเกสรดอกไม้ หรืออาจจะเป็นพวกไรฝุ่น อาจจะเป็นพวกขนสัตว์ที่อยู่ในบ้านนะครับ พวกนี้บางคนก็จะทำให้มีอาการแพ้ได้ หรือแม้แต่พวกไรฝุ่นเองนะครับ หรือบางคนอาจจะแพ้อากาศร้อน ร้อนจัดๆก็เป็นลมพิษ บางคนแพ้อากาศเย็น พออากาศอุณหภูมิเริ่มเปลี่ยนเร็วๆเนี่ยก็จะเกิดอาการลมพิษขึ้นมานะครับ พวกนี้เป็นสาเหตุที่เกิดจากอาการแพ้ เป็นหนึ่งในกลุ่มอาการแพ้ของลมพิษทั้งหมดเลยนะครับเนาะ นอกจากอาการแพ้เนี่ย เกิดจากอะไรได้บ้างครับเกิดจากการติดเชื้อก็ได้ครับเราจะพบว่าในหลายๆคนเนี่ยที่เป็นลมพิษ เป็นหายๆบ่อยๆเนี่ยหลายคนเนี่ยเราพบว่าตรวจเจอพยาธิในลำไส้หรือมีพยาธิในร่างกายนะครับก็จะทำให้เกิดอาการลมพิษได้เหมือนกันนะครับอันที่2ก็คือพวกเชื้อไวรัสบางอย่างเนี่ยหลังจากที่เราติดเชื้อไวรัสเข้าไปก็จะมีอาการเป็นผื่นคล้ายลมพิษนะครับหรือเป็นลมพิษอย่างเงี้ยครับเนาะพวกนี้หรือบางคนอาจจะเกิดจากภายในร่างกายของเราเองภายในร่างกายของเราเองที่เราเจอได้บ่อยๆก็คือจากฮอร์โมนเราพบว่าคนที่มีความผิดปกติของฮอร์โมนไทรอยด์เนี่ยก็จะมีโอกาสเป็นลมพิษได้มากกว่าคนอื่นนะครับอีกอันหนึ่งก็คือโรคแพ้ภูมิหรือโรคข้างในตัวเองโรคแพ้ภูมิอย่างเช่นคนที่เป็นโรคพุ่มพวงหรือโรคที่เกิดจากแพ้ภูมิตัวเองนะครับหรือคนที่เป็นโรคมะเร็งบางอย่างก็จะมาแสดงด้วยอาการของลมพิษเช่นกันนะครับเนาะ ทีนี้นอกจากการแพ้นอกจาก อาการแพ้นอกจาก โรคในตัวนะครับ แล้วเนี่ย การรักษาเนี่ยเราจะต้องดูแลรักษายังไงเนื่องจากลมพิษส่วนใหญ่เนี่ยเป็นโรคที่อาการไม่รุนแรงและมักจะหายเองเพราะฉะนั้นวิธีการดูแลรักษาง่ายๆเลยนะครับอยากจะให้พวกเราเนี่ย ได้ดูแลตัวเองเบื้องต้น ก่อนที่จะทำอะไรทุกอย่างนะครับการรักษาง่ายๆเลยอันดับแรกนะครับก็คือการประคบเย็นนะครับก็ให้เราประคบเย็นนะครับโดยการที่เราใช้น้ำแข็งก็ได้ผ้าเย็นก็ได้ครับประคบบริเวณที่มีลมพิษขึ้น ทิ้งไว้ประมาณสัก10นาทีโดยส่วนใหญ่อาการคันอาการแพ้ก็จะดีขึ้นนะครับถ้าเราประคบเย็นอันที่2หลายๆคนเนี่ยใช้วิธีอาบน้ำเลยครับอาบน้ำเราอาจจะผสมบางคนอาจจะผสมพวกเบกกิ้งโซดาไปเพื่อทำให้อาการแพ้เนี่ยดีขึ้นนะครับอันที่3ก็คือการลดการใช้สารเคมีนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสบู่หรือน้ำหอมเนี่ยหลายๆคนอาจจะแพ้นะครับแพ้สบู่หรือแพ้น้ำหอมในช่วงที่เรามีลมพิษเราลองลดการใช้พวกนี้ดูแล้วใช้อะไรที่มันเป็นธรรมชาติมากขึ้นนะครับ แล้วอันที่4ก็คือให้เราอยู่ในที่ที่อากาศเย็นสบายนะครับอุณหภูมิประมาณสัก15องศา ไม่เกิน20องศาเนี่ยพวกนี้ก็จะทำให้อาการลมพิษของเราเนี่ยดีขึ้นนะครับอุณหภูมิที่เราอยู่ที่สบายๆก็จะทำให้อาการเราดีขึ้นนะครับ เนี่ยหลายคนพอเริ่มเป็นแล้วรู้สึกคันมาก ประคบเย็นก็แล้วอะไรก็แล้วยังไม่ดีขึ้นมีอีกอันนึงครับก็คือใช้ว่านหางจระเข้ครับพวกเรารู้จักนะว่านหางจระเข้ที่เราใช้ในการใส่คนที่เป็นแผลไฟไหม้ครับสามารถใช้ว่านหางจระเข้เนี่ยเอาตรงเจลมันนะครับเจลใสๆเนี่ยทาไปบนผื่นลมพิษเลยทิ้งไว้ครับมันก็จะช่วยลดการ แพ้ลดอาการคันของลมพิษได้ในหลายที่เป็นมากๆไม่หายจริงๆอาจจะใช้คาลาไมน์โลชั่นครับซึ่งเราสามารถหาซื้อได้เพราะเป็นยาสามัญประจำบ้านนะครับหรือใช้ยาแก้แพ้ในกลุ่มพวกยาทานนะครับพวกแอนตี้ฮิสตามีนก็คือไดเฟนไฮดรามีนนะครับนี่เป็นวิธีการช่วยเหลือตัวเองเบื้องต้นสำหรับคนที่เป็นลมพิษนะครับทีเนี้ยถ้าเป็นแล้วไม่หายทำยังไงแล้วก็ไม่หายเราจะต้องทำยังไง ก็ต้องพบแพทย์ครับ คนที่เป็นลมพิษมานานมากกว่า 24 ชั่วโมง คือผ่านไปแล้ว 24 ชั่วโมง ผื่นก็ไม่หาย ควรไปให้หมอตรวจดูครับ เราอาจจะมีโรคบางอย่างที่มันซ่อนอยู่ โดยที่เราไม่รู้ หรืออาจจะมีอาการแพ้บางอย่างที่เราไม่รู้ เราก็ต้องไปตรวจนะครับ อันที่ 2 ก็คือคนที่เป็นหายหายเกิน 6 สัปดาห์ คือเป็นแล้วเป็นอีก กินยาแล้วไปหาหมอแล้วก็ยังไม่หายอะไรเงี้ย ก็ควรไปตรวจให้ชัดเจนว่าเรามี ความผิดปกติอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่านะครับ หรืออาจจะมีโรคที่เป็นโรคแทรกซ้อนอยู่ข้างในโดยที่แสดงอาการเป็นโรคลมพิษก็ได้นะครับ หรืออันเนี้ยสำคัญมากเลยคือคนที่มีผื่นแล้วมีอาการแน่นหน้าอกหายใจไม่ออก จุกหน้าอกหน้ามืด พวกนี้แสดงว่าคุณแพ้รุนแรงครับ พวกนี้ต้องรีบไปโรงพยาบาลโดยด่วนและก็เร็วที่สุดครับ เพราะว่าในหลายๆ คนที่อาการแพ้รุนแรงบางคนอาจจะทำให้หลอดลมตีบนะครับ พอหลอดลมตีบหายใจไม่ออกก็อาจจะเสียชีวิตได้ ในบางคนเนี่ยแพ้รุนแรงมากจนทำให้ความดันโลหิตตกนะครับ มีอาการช็อกแล้วก็เสียชีวิตได้เหมือนกันครับ ซึ่งเป็นอาการที่เกิดจากการแพ้เหมือนกันครับ พวกนี้อยากจะให้พวกเราลองดูนะครับว่าเราจะช่วยเหลือตัวเองได้อย่างไร เราจะทำยังไงให้เรา ลด อาการจากโรคลมพิษ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดที่ผมอยากฝากไว้ก็คือการดูแลรักษาสุขภาพร่างกายเราให้แข็งแรง ถ้าเรามีภูมิต้านทานดีสุขภาพเราแข็งแรง ต่อให้เราเป็นลมพิษเนี่ยอาการเขาก็จะหายเอง และสุขภาพเราก็จะดีขึ้น ที่สำคัญคือเวลามีอาการเนี่ยมันจะไม่รุนแรงและจะไม่หนัก และที่สำคัญคือ เราอ่ะ ก็จะหายเองเร็วครับ เพราะฉะนั้นการดูแลสุขภาพของเราส่วนบุคคลสำคัญที่สุดครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ การทานอาหารให้ครบ 5 หมู่นะครับ การเคลื่อนไหวร่างกายสม่ำเสมอ และการที่เรามีความสุขตลอดเวลา การที่เรามีความสุขร่างกายเราจะดี ภูมิต้านทานเราจะดี สมดุลในร่างกายเราจะดีครับ เพราะฉะนั้นผมฝากไว้ถ้าเราอยาก ไม่อยากป่วยด้วยโรคลมพิษ ก็ให้ดูแลสุขภาพร่างกายของเราเองนะครับ ใครที่คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ต่อคุณและคนที่คุณรักช่วยแชร์คลิปนี้ออกไปให้กับคนที่คุณรักนะครับ เพื่อเขาจะได้ดูแลตัวเอง แล้วก็จะได้สามารถที่จะ ประคับประคองบรรเทาอาการตัวเองตั้งแต่เบื้องต้นได้ก่อนจะมาหาหมอ ผมอยากเห็นพวกเรามีความสุขสุขภาพดี ผม MhoKoT ลดพุง สวัสดีครับ อย่าลืมนะครับ รักษาภูมิต้านทานร่างกายให้แข็งแรง รักษาสุขภาพให้ดี สวัสดีครับ